สวัสดีค่ะมาส่งทุเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีเลยอันนี้พันธุ์อะไรคะ
พันนกกีบค่ะ
พันธุ์นกยูงอันนี้สวนของหนูปลูกเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่านะแล้วก็เห็นวันนี้บอกว่าแถมให้แม่ลูกหนึ่งด้วย
ค่ะ แกะมาให้เลย
คือปกติเนี่ยขายอยู่โลนึงสามร้อยกว่าบาทนะเพราะตอนนี้ทุเรียนมันยังแพงอยู่แล้วก็เลยอันนี้แถมมาลูกหนึ่งแกะมาให้เลย
ใช่ค่ะ
ลูกหนึ่งเนื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าสี่ลูกเนี่ยสิบโลปกติเขาขายสามพันกว่าบาท
ใช่
แล้วก็ลดราคาให้แม่แล้ววันนี้ก็เลยแบบว่าแถมมาให้แม่เนี่ยอันนี้อันนี้ลูกหนึ่งแกะได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะถูก
ลูกหนึ่งนะประมาณกิโลอะลูก
ลูกหนึ่งประมาณสองโลกว่าๆ
โอ้ยน้ำลายไหล กินสักหน่อยฮะเห็นบอกเอาปลาแดดเดียวมามาโชว์เร็ว
สองโลกว่า
น่ากินมากคุณผู้ชม แถมให้ลูกหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยจริงๆจริงๆเขาห้ามกินทุเรียนนะแม่ทำจมูกแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวอ่ะ
หนูเอาให้ไหมคะ
เอาเอาพูเล็กๆเนี่ยมันอดใจไม่ไหวไงจะกินให้คุณผู้ชมดูเอาอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันไม่ไม่เละนี่คุณผู้ชม อืม อืมอร่อย อืม อร่อยมาก พอดีคุณแม่ทำจมูกเนาะทำจมูกแล้วกินทุเรียนเลยสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อืม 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 ขโมยหมอกินก็ห้ามกินนะ อืม อดใจไม่ไหวไงคุณผู้ชม หวานอร่อยพี่ เพียงว่าเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นนกกระจิบอะเม็ดมันจะเล็ก อืม อืม นางมาตอนที่แม่ทำจมูกพอดีเลย เลยภาพไม่ค่อยสวยกินทุเรียนก็จมูกเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันที่สองอ่ะ วันที่สองเมษาก็ตัดใหม่นะไหนเอาปลามาสิมาโชว์ให้คุณผู้ชมดู เอามือถือแม่ไปไหนเอาอยู่นี่ บนปลาอะไรบอกคุณ ผู้ชมเร็ว
อ่ะอันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นปลาสละแดดเดียวค่ะ
อ่าอ่าขายยังไงเวลาหนูขายอ่ะ
อันนี้เป็นปลา ปลาสละเดี๋ยวครึ่งกิโลอันนี้แพ็คละสองร้อยสามสิบค่ะคุณแม่
โอ้เนื้อทั้งนั้นเลยนะแล้ววิธีกินทำไงบอกคุณผู้ชม
ใช่ วิธีทานก็คือแค่เอาไปทอดเลยค่ะหรือใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้
อ่า อันนี้ปลาเค็มหรือว่าปลาทะเลหรือปลาน้ำจืด
เป็นปลาทะเลค่ะแต่ทำเป็นแดดเดียวนะคะคุณแม่
อ่า อ่าปลาทะเลนะทำไมถึง ปลาสละทำไมถึงชื่อว่าปลาสละลูก
ปลาสละเขาจะเป็นปลาที่แบบหาทานยากเลยนะคะคุณแม่เป็นปลาที่ใช่แล้วก็มันจะต้องเป็นหาวันต่อวัน
อ่าหายาก
แล้วก็ต้องไปตกเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะสด
อืมแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสั่งสั่งติดต่อยังไง
ถึงจะ นี่เลยค่ะ
อ่ะบอกเลยอ่านเลยบางคนบางคนมัน
อ๋อ
มันชอบให้เราพูด
อ๋อ
อ่านว่ายังไง
เป็นเพจเพจติดติดตามได้ที่เพจปลากุเลาแดดเดียวค่ะ
ฮะ อ๋อนี่ปลากุเลาแดดเดียวเหรอ
นี่คุณแม่
นี่ปลากุเลาแดดเดียวเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อันนี้แพงนะโลตั้งพันห้านะ
ปลากุเลา ใช่แต่ว่าของหนูทำเป็นแดดเดียวนะคะ ก็จะเหลือแค่แพ็คครึ่งกิโลเนี่ยเหลือสามร้อยบาทค่ะคุณแม่
อ่า อ๋อ เอาบอกเบอร์โทรสิลูกบอกเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เอาเบอร์โทร ติดต่อได้นะคะเบอร์ศูนย์แปดสองค่ะห้าห้าหกนะคะหกสี่สี่สองค่ะ
มีเพจไหมลูก
มีค่ะเพจพิมพ์ว่าปลากุเลาแล้วก็เว้นวรรคด้วยปลอดสารเลยค่ะจะเจอเพจเพจแรก
มีไลน์ไหม
ไลน์มีค่ะไลน์จะเป็น Lucky Whale แล้วก็ underscore ค่ะ
อ่า
Lucky underscore แล้วก็ whale
อันนี้มีป่ะตาไม่มองไม่เห็น มีไหมจะได้
มีมีค่ะ
ตามองไม่เห็น
ใช่
อันนี้คือปลากุเลาที่มันดังมากตอนเอเปกนะคะคุณผู้ชมเมื่อขายกันโลพันห้าแต่นางขายแค่สามร้อยเท่าไหร่นะลูก
อันนี้แพ็คละสามร้อยค่ะแต่
อ่าแพ็คหนึ่งถึงโลไหม
ห้าร้อยกรัม
ครึ่งกิโลคุณผู้ชมก็ยังถูกอ่ะเพราะว่าเขาขายกันพันห้า
ค่ะ แต่ว่าของหนูเป็นแดดเดียวนะคะคุณแม่
ไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
ปลากุเลาที่เขาจัดงานเอเปกนั่นไม่ใช่แดดเดียวเหรอลูก
ใช่จะเป็นปลาเค็มค่ะ
อ๋อแล้วแดดเดียวกับปลาเค็มต่างกันยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ใช่ ใช่ ถ้าถ้าเป็นแดดเดียวนะคะคือปลาเนี่ยค่ะขึ้นมาปุ๊บสดๆใหม่ๆแล้วเราก็ทำเลยแล้วเราทำเลยเราก็เอามาแพ็คซีลให้กับลูกค้าแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าเป็นปลาเค็มอ่ะคุณแม่มันจะต้องทำหลายเหมือนใช้เวลานานในการทำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่าอันนี้คือปลาสดๆแล้วไปตากแดดแดดเดียวเลยแล้ววิธีเก็บรักษาเก็บยังไงบอกคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมดูสีปลาสิ
ใช่
น่ากินมากสดมากเลย
สด สดมากค่ะอันนี้
สดมากเลย
วิธีการเก็บถ้าลูกค้ายังถ้าแบบลูกค้ายังไม่ทำทานอ่ะแม่
อ่า ค่ะ
ก็คือเอาช่องฟรีซได้เลย
เขาช่องฟิตเลย
ใช่แช่ฟรีซ
แล้วส่วนมากเขาเอาไปทอดกินเลยใช่ไหมลูกอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำเครื่องยำพริกมะนาวอะไรเงี้ยทานทานเคียงกันกับข้าวต้มข้าวสวยก็ได้
อ่า อ๋อทำเป็นยำปลาทอด
ใช่
นะแต่อันนี้อันนี้คือปลาสละแต่อันนี้คือปลากุเลาคนละแบบ
อร่อย ใช่ ใช่
นะอ่ะบอกอีกทีเผื่อคนจะสั่งอันนี้น่าจะมีคนสั่งเยอะเลยเพราะมันดังไง อ่ะบอกเบอร์อีกทีหนึ่ง
เบอร์นะคะติดต่อได้เลยนะคะปลากุเลาแดดเดียวของเจนนะคะเบอร์ศูนย์แปดสองค่ะห้าห้าหกนะคะหกสี่สี่สองค่ะ
อ่ะ ไลน์ค่ะ
ถ้าไลน์นะคะพิมพ์ Lucky เลยค่ะแล้วก็ underscore แล้วก็ whale นะคะที่เป็น whale ปลาวาฬนะคะ ใช่
เฟซบุ๊กค่ะ
ถ้าเฟซบุ๊กค่ะปลากุเลาแดดเดียวนะคะแล้วก็เว้นวรรคที่ปลอดสารจะเจอเจนเจ้าแรกอันแรกเลย
อืม แล้วก็ทุเรียนเนี่ยของเธอนี่โอ้โหมันเก็บนี่แบบสุกจากต้นนะไม่ได้ว่าไปใส่ยาป้ายยาให้สุกนะอ่าก็เกิดคนก็เห็นอยากกินทำยังไงอ่ะคิว
ใช่ ใช่ อ่า
อาร์ code ตรงนี้มีป่ะจะได้ให้เขาสแกน
อันนี้เป็นลายใช่ค่ะเป็นลาย
อ่ะจับจับให้แม่แม่คุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เลยนะแคปหน้าจอแล้วสแกนสั่งได้เลยนะ ทุเรียนของเขาสุกคาต้นไม่ได้ป้ายยานะ
ใช่ค่ะ
อ่ะบอกบอกเบอร์
ถ้าเบอร์นะคะก็เบอร์เดียวกันเลยค่ะศูนย์แปดสองนะคะห้าห้าหกหกสี่สี่สองค่ะ
อีกที ไลน์ค่ะ
ถ้าไลน์ at เป็นสวนจันลีค่ะทุกคนค่ะ ก็คือ at sign นะคะ S U A N C H A N แล้วก็ R W E ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใน Facebook นะคะ พิมพ์ว่าสวนจันลีได้เลยค่ะ
อ่าทำไมหนูชื่อจันลีเหรอ
ก็คือ
ถึงตั้งชื่อสวนจันลี
ก็คือจันลีย่อมาจากจันทบุรีอะคุณแม่
อ๋อแล้วก็สวนอยู่จันทบุรี
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ปลูกเองมีกี่ไร่อะบอกคุณผู้ชมเร็ว
โอ้ยไม่ไม่
ไม่ได้รับคนเข้ามาขายนี่ปลูกเองเลย
ใช่ มีไม่กี่ไร่ค่ะมี
อืม
ถ้าปลูกเองในสวนจริงๆก็ประมาณสามสี่ไร่แต่ว่าก็เอาของญาติมาด้วยนะคะเป็นญาติที่แบบทำที่แบบดีๆอะค่ะคุณแม่แล้วก็คัดมาที่แบบทำดี
ค่ะ อ่า อืม อ่าแล้วถ้าเกิดว่าในกรุงเทพอะคนเขาสั่งหนูในกรุงเทพบอกว่าอยู่บ้านอยู่แถวไหนนะ
ๆกรุงเทพอยู่พระรามสาม
อ่าไม่ได้ไกลเลยพระรามสามนะคะ
ใช่ ส่งได้ส่งได้ทั่วประเทศ
ส่งได้ทั่วประเทศแหละเพราะว่าอันนี้คุณแม่สั่งเนี่ยน้องเขาบอกว่าคุณแม่ขาเราจะเป็นทุเรียนที่สุกคาต้นนะต้องวันที่ยี่สิบห้าถึงจะได้กินบอกได้ค่ะรอได้เพราะว่าวันนั้นนะแม่ไปซื้อจากไอ้สั่งเขามาส่งเลยสิบโลเลี้ยงตะก้องวันปีใหม่จากจากไอไอยารามันป้ายยา
อ๋อ
ทุเรียนป้ายยาเนี่ยพอเรามาไว้ในห้องมันจะมีกลิ่นเหมือนหนูตาย
มันจะสับสับ
ตอนมานี่เอานี้ไปทอดมาให้แม่กิน
ทอดได้เลยอะ
ทอดทั้งหมดเลย
ทอดได้เลย
อยากกินอยากกินตั้งนานละ
อ๋อ
มีน้ำมันว่าไม่มีไปเอาตังไปซื้อ ทั้งหมดเออ
ไม่ต้องล้างน้ำเลยนะคะก็คือทอดได้เลยบางหน่อย
เออ
บางหน่อยแล้วก็ทอดได้เลย
เออ <laughs> อยากกินตั้งนานแล้วตั้งแต่ข่าวเอเปกถ้าดูแม่แม่บ่นทุกวัน
ค่ะ
บอกว่าโอ้อยากกินแต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวคุณแม่ลอง
วันนี้โชคดีเลยสมใจเลยอ้าวก็ อ่า เชิญชวนคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งทุเรียนอะไรเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่
นกหยิบค่ะ
ไม่ของหนูมีหลายพันไม่ใช่เหรอแม่เห็นหนูขาย
โอ้ ใช่
ไอ้ไอ้มีตั้งหลายพันบอกคุณผู้ชมบางทีบางคนอาจจะกินพันเอิมซึ่งราคามันถูกกว่านกหยิบไง
ใช่ อ่า ได้ก็จะมีนะคะของเจนจะมีพวงมณีค่ะมีนก
อ่า
มีพวงมณีนะคะมีนกหยิบแล้วก็จะมีก้านยาวก้านยาวจะช่วงเมษานะคะแล้วก็หมอนทองก็ช่วงเมษาเหมือนกัน
ค่ะ อ่า อ่าก้านยาวจองสิบโลนะ
ได้
<laughs>
ก้านยาวแบบว่าหนูคัดให้คือมาจากต้นลูกสวย
ก้านยาวอร่อยมากอันนี้ของเขาอร่อยมากคุณผู้ชมจะบอกให้เลยว่าหวาน นี่คุณแม่จริงๆกินไม่ได้หมอห้ามกินทุเรียนแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวเลยกินไปพูนึงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขามาฉีดยาให้แม่ทุกวันฉีดลดบวมกับแก้อักเสบเพราะเราเป็นแบบคนไข้ วี ไอ พี คนดังไง เขามาฉีดให้ถึงที่บ้านเลยนะก็เลยแบบว่ามันก็เลยไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่ไง
ๆแต่มันก็บวม
นี่เพิ่งได้ห้าวันนะเพิ่งได้ห้าวันเออไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่เพราะว่าของแม่ของแม่เป็นเคสแก้คุณผู้ชมบอกเลยว่าทุเรียนเจ้านี้ของน้องเขาปลูกเองแล้วไม่มีป้ายยานะเอาเอาใส่กล่องให้แม่ อันนี้ต้องอีกสองวันค่อยกินแต่ว่าน้องเขาเขาแกะกล่องนี้มาเพื่อให้แม่ได้ชิมอันนี้เขาแถมให้นะ โลนึงอ่ะอ่าอ่าอ่านกจิบเขาขายสามร้อยเท่าไหร่นะลูก สามร้อยยี่สิบนะคะคุณผู้ชมเขาส่งแล้วก็ส่งแล้วก็มีเก็บค่าปลายทางด้วยใช่ไหม
ปลายทางจะไม่ได้มีเก็บค่ะคุณแม่
หมายความว่าเก็บเงินปลายทางมีไหมหรือว่าต้องโอนเลย
โอนเลย
คือต้องโอนเลยนะอ่ะใส่กล่องให้แม่ใส่กล่องให้แม่
แต่คือหนูรับประกันทุกลูกนะคะถ้าเนื้อมันทานไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็
อ่า
เคมให้
ฮะแต่แต่อันนี้ของกินแล้วดีมากไม่มีป้ายยาสุกคาต้นเลยแล้วหวานหอมอร่อยจริงๆหวานหอมคุณผู้ชมดูสีสิ คือทุเรียนของน้องเขาเป็นทุเรียนคัดเกรดอันนี้ของหนูป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นทุเรียนคัดเกรดแล้วเขาไม่มีป้ายยานะเขาแบบสุกคาต้นนะเพราะวันวันปีใหม่ไงพี่สั่งแม่สั่งทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อเลยนะจากอัยราให้ลูกน้องเป็นของขวัญปีใหม่ไงสิบโลแล้วปรากฏว่า มันป้ายยามาแล้วแม่แม่ก็ลูกน้องกินอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วแม่ก็เดินเข้าไปดูมันทำงานแล้วแม่บอกเอ้ามีมีหนูตายนี่ มันบอกไม่ใช่แม่มันกินทุเรียนบอกงั้นเมื่อทุเรียนออกจากห้องเออพอเอาทุเรียนออกจากห้องไม่มีกลิ่นหนูตายเพราะฉะนั้นทุเรียนป้ายยานี้อันตรายมากนะคุณผู้ชมนี่ของน้องเขาสวนจันรีไม่มีป้ายยาไปที่เพจเขาเลย เพจเขาเลย เอาใครจะสั่งสั่งทุเรียนเขาได้เลยอ่ะบอกอีกทีนึง
อ่าถ้า
บางเพิ่งมาดูมันมันฟังไม่ทัน
ค่ะสวัสดีนะคะถ้าใครสนใจนะคะสั่งทุเรียนหรืออยากจะทานทุเรียนเบญจพรรณดีๆนะคะ พิมพ์ได้เลยค่ะในใน Facebook นะคะว่าสวนจันลีค่ะของเจจะขึ้นเลยนะคะพี่เขียนว่าเพจหลักนะคะแต่ถ้าทางไลน์นะคะสะดวกทางไลน์ก็คือ
อ่า
at sign ค่ะ S U A N นะคะ underscore แล้วก็ C H A N R W E นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกสะดวกโทรเลยโทรเบอร์เจนได้เลยนะคะศูนย์แปดสองค่ะห้าห้าหกหกสี่สี่สองค่ะ
อ่าปลาด้วยนะฝากปลาอีกทีหนึ่ง
อ๋อปลาถ้าเป็นปลากุเลาแดดเดียวนะคะใครสนใจนะคะก็คือพิมพ์ได้เลยค่ะใน
กุเลาตักอ่า
Facebook ปลากุเลาแดดเดียวเว้นวรรคปลอดสารนะคะจะเพจเจนขึ้นอันแรกเลย
ค่ะ
นะคะส่วนไลน์ก็คือ at sign ค่ะ lucky นะคะ underscore แล้วก็เวลที่ปาวานนะคะ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรได้เลยศูนย์แปดสองค่ะห้าห้าหกหกสี่สี่สอง
อ่าทุเรียนไอตอนนี้ของหนูที่จะสั่งได้เลยตอนนี้ไม่ใช่มีแค่นกหยิบนะมีพวงมณีด้วยแต่พวงมณีราคามันถูกกว่านกหยิบหน่อยใช่ไหมลูก
พวงมณี สั่งได้เลย จะเท่ากันเลยค่ะคุณแม่
อ๋อหนูขายเท่ากันเลยเพราะว่าของหนูเป็นทุเรียนคัดเกรด
ขายเท่ากันเลย คลาสไซส์เหมือนกัน
อ่าอ่าแล้วก็เดี๋ยวเดือนเมษาเดือนหน้าก็จะมีไอ้ไอ้ก้านยาวแล้วก็หมอนทองนะสั่งสั่งล่วงหน้าไว้ก่อน
ก้านยาว ใช่ ได้
นะแล้วก็ส่งทั่วประเทศมายกกล่องนี้เข้ามาข้างในตรงนี้ให้แม่แม่แม่ยกหนักไม่ได้เลือดจมูกมันจะไหล ก็ขอบคุณมากนะ สวนจันรีหนูชื่ออะไร
ชื่อเจ
อ่าขอบใจมากนะอุตส่าห์ให้ฟรีมาตั้งลูกหนึ่งนี่ลูกนี้เกือบพันแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็ให้มาฟรีเกือบพันแล้วยังให้ปลามาอีกเกือบพันก็ขอให้รวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกเขาชอบแม่มากเลยเป็น เอฟ ซี แม่ขอให้ประสบความสำเร็จรวยเป็นหมื่นล้านเลยนะเออเออเราต้องถ้าทุเรียนน่ะถ้ามันโฆษณาดีๆแล้วก็มีแอดมินน่ะ ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยเน็ตไอดอลต่างๆอ่ะไปกินน่ะจะดังมากเพราะว่าอันนี้ถ้าไปซื้ออตกอีกคนนั้นน่ะมันขาย กล่องหนึ่งนี่มันขายห้าพันนะ แต่ว่าอันนี้ของหนูนี่ตกเกือบพันเท่านั้นเองถ้าแกะเนื้ออย่างนี้มีส่งไหม
ใช่ มีค่ะ
อ่าแกะเนื้อมีส่งนะ
แต่ถ้าแกะเนื้อหนูจะเป็นกิโลหนูจะแถมให้ประมาณโลถึงโลครึ่ง
อ่า
จะสองพันสองเก้าสิบส่งฟรีแต่ว่า
อ่าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ ใช่
แกะเนื้อหนึ่งกิโลนะ
ใช่
นี่เนี่ยก็ประมาณแค่นี้ได้ไหม
ได้ถ้าแถมมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่ง
หรือว่ามากกว่า อ๋อมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
ใช่
การันตีว่าทุเรียนน้องเขาอร่อยมากหวานมันหวานมันหอมแล้วมันแบบว่าสุกคาต้นไม่ใช่แบบป้ายยาให้มันสุกอ่ะขอให้รวยค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะพี่ ขอบคุณมากนะลูก